สวัสดีครับ นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาครับนี่นะจุดจีนตัวจุดจีน ดูมันใช้ ดูของ ตัว3ใบแล้วก็ปืนสกาอย่างระบอก เรามาลองแล้วแล้วเงินอีก ชิ้นละ10,000ลองดูว่าจะคุ้มไหมอ่ะ นี่ได้แล้วได้มาแล้วไหนไหนไหม3 4 5 1เอ้ย1 2 3 4 5มาดูกันว่าจะคุ้มไหมมาดูกันว่าจะคุ้มไหม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เลยมา ก่อนนะครับได้ต้องมาซื้อตั๋วกันนะใบละ10,000มา นี่ มาสุ่มกันเลยดีกว่าไหมมาสุ่มกันเลยดีกว่าไหม คุณดู <laughs> เสียวอ่ะมันเสียวอ่ะ โอเค นี่นะเข้ามาตรงนี้ ตัวไม่มีอ่ะก็คืออะไรอ่ะ ไม่มีตัวด้วยมีดาบ คุ้มไหมเนี่ยคุ้มอยู่มั้ง โอเคผมจะสุ่มมานะคนดู อ้าวไหนอ่ะ เข้าครั้งกันเหรอ เดี๋ยวเซลล์เลยว่ะ What the fuck? โอ้โห10 อัน แม่ง เอาชื่ออะไรไปคุ้มสไนโอ้โห10 บาท10 บาท ไอตัวห้าเนี่ย โอ้โห ยังเกลือ โอ้โหโล่ไม้ มันจะขายได้มากกว่าวะเนี่ย โอ้โห150 อัน ได้อยู่ปะวะ ได้อยู่มั้ง ไปเอาอันนี้มาด้วยดีกว่าสลับไปดีกว่ามั้ง เท่าไหร่อ่ะ10 อัน 5,000เหรอ เอามาเลย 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 โอเค ชิวๆ30 กว่าใบ เออ โอ้ดีเอ็กคุ้มมั้ยเนี่ย มันคูณ2มั้งเออ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> โอ้โหโล่30อันเหี้ยอย่างเกลือ โอ้โหโล่ ผมต้องเซลล์แล้วว่ะ ไปอีก <laughs> โอ้โหไม่ได้นะผมว่ามันกดนี้ให้หมดก่อนดีกว่าป่ะ เปิดได้อาสไนสักบอก ระเบิดสัตว์เด้ย ดูผมว่า <laughs> กินตุตุโอ้โหดูดิ ดูดิ ยังตัว โอ้โหเกลือจัด เกลือจัด เกลือจัด โอ้โหเกลือจัด ยังเกลือ ขอทนายสักบอกไหม โอ้โหเฮียกูฟาร์มตั้งนานครับคนดู โอ้ตู้ก็ได้หมูก็ได้ดาบเนี่ย ไม่มาจริงวะ6ใบ เฮ้ยไอ้เหี้ย เชี่ย เชี่ย ผมได้ตู้ ผมได้ตู้ แพงกวะ เชี่ยตู้แพงกวะ ตู้แพงกวะ พี่ผมได้ตู้เฮ้ยเหี้ยลืมเปิดใบพี่ผมได้ตู้อ่ะผมได้ตู้อ่ะ แพงแพงปะ
ตู้อะไร
ตู้มังกรอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมส่งไปดิสอ่ะ
ไหนอ่ะ
<laughs> เนี่ย ตู้อ่ะแพงไหม เชี่ย พี่บาบาด้า <laughs> ตกใจเลยอ่ะ
เฮ้ยเพลงนี่พัก
เฮ้ย <laughs> เฉยเลย รักอัดคลิปไว้แต่ขายคลิปเลย
ใช่เหรอ
เอ้ยดูดิหน้ากูเนี่ยโอม
ชื่อตู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจุจีน อุ้ยคุณดู เกินไปว่ะ
เย็ดขี้ดวงมาว่ะ
เชี่ย
อย่ารีบขายนะ
10 ใบ ขายปะขายอ่ะ
อย่ารีบขาย
ยังไม่รีบเหรอ
อย่ารีบขายเนี่ยอย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบมันอยู่ในช่วงเนี้ยมัน
อ๋อ
เชื่อผมให้มันเลทให้มันตอนหมดไป
เชี่ยในตู้ซาร์ในตู้
เกือบปันไปเลยเกือบปันอยู่
ต้องเป็นพันแล้วต้องเป็นพันแล้วปักซื้อมา10 ใบออกใบที่7
สุ่มกี่ใบ สุ่มกี่ใบ อ๋อ แล้วที่เหลือได้อะไร
อู้ อย่างอื่นได้โล่ได้อะไรได้ดีสุดก็แค่นั้นนะ อุ้ยอุ้ย มาดูดิว่าดีไหม
มันมาแรกมาพี่บอลเลย
GC เหลือ 9,000 นะ พอแล้วมั้ง3ใบไป 1,500 ได้ครบ30ใบ
เย้ย
เยี่ยมันว่ะมันว่ะ
ไหนวะ
ไปอีกไปอีก โอ้โหโล่รัวๆแล้วคนดู
อย่ารีบขายนั่นแหละ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เออเหี้ยไม่มาแล้ว
10ใบก็ กี่บาทวะ250 5,000 GC เป็น250
เออโอเค โอเคก็พอแล้วน่าจะพอแล้วคนดู เชื่อได้ตู้ไหนดูตู้ไหนดีขอชม นี่ นี่ดูดี ดูโล่ดิ
เอ๊
ดูโล่ครับ
54ช่องนะตัวเนี้ย
ใช่ใช่อุ้ย
เยอะกว่า ตู้เวนฟินอะไร
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ <laughs> ถ้าไปบาร์ดิเกลือแล้วเนี่ย
ลองเอาไปตั้ง ลองเอาไปตั้งดูด้วยปะ
อ๋อ